มองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ไส
สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับ ท่าน ที่ได้นำเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะไปประกอบการเต้น ของครูสอนเต้นท่านหนึ่งนะครับ ครูแป๋วไผ่เขียวนะครับ ครูสอนเต้นบาสโลปนะครับ ก็ไม่นึกเนาะไม่คิดว่าเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ย จะเข้า กับท่าเต้นที่ครูแป๋วเนาะเป็นผู้ คิดท่วงท่าในการสอนเต้นบาสโลปเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้มีผู้ที่เข้าไปดูเนาะ มี เอฟ ซี ต่างๆเข้าไปดูจำนวนมากเลยนะครับ ต่างก็คอมเมนต์เข้าไปชื่นชมเนาะชื่นชม ท่าเต้นที่สวยงามเนาะแล้วก็เข้ากับเนื้อเพลงได้อย่างดีเลยนะครับ ชื่นชมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของอุ๋งอิ๋งนะครับ ปัจจุบันนี้ยอดวิวอยู่ประมาณ สิบหก ล้านวิวเนาะเป็นเพลงที่ไพเราะมากๆเลยนะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อย ก็คงอีกไม่นานนะครับน่าจะมีผลงานเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเนาะ พ่อโจน่าจะจัด ผลงานใหม่ให้น้องอุ๋งอิ๋ง ทันฤดูกาลหน้านี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มันเข้าฤดูฝนแล้วเนาะ รู้สึกว่า ปิดวงนี่น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ประมาณนี้แหละครับ เดือนมิถุนายนนี้เนาะก็เป็นเดือนหน้านี่แหละครับ ใกล้จะถึงนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนไง การเป็นหมอลำในชีวิตหมอลำนี่มัน อยู่กับการเดินทางเนาะไปทำการแสดง มันจะเป็น มันมีอุปสรรคในการแสดงอะเนาะฝนตก หากมีฝนตกก็ทำการแสดงไม่ได้ หากไม่มีฝนก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันฝนตกชุกเป็นช่วงฤดูฝน ก็จำเป็นต้องปิดวงเนาะ ก็ไปเจอกันอีกทีก็นู่นเนาะเปิดฤดูกาลหน้านะครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน เคยเห็นไหมครับ ศิลปินที่ไม่เคย แบบว่าไม่ถือเนื้อถือตัวนี่เป็นกันเองกับ เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยเนาะ ผมเกิดมาจนป่านนี้นะผมเพิ่งเห็น เนี่ยศิลปินคนแรกเลยนะที่ผมเห็นนะ ส่วนใหญ่ละศิลปินดังๆหรือว่าดาราดังๆนะ พอดังแล้วจะปิดหน้าปิดตาไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะ ไป อาออกงานที่ไหนก็ตามก็จะปิดหน้าปิดตาปิดบังตัวเองไม่ให้ใครเห็นนะนะ พอเสร็จงานปุ๊บก็รีบวิ่งลงไปรถตู้เลย <laughs> ไม่มีการได้สัมผัส แบบน้องอุ๋งอิ๋งนะเนี่ยผมก็เพิ่งมาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละคนแรกเลยนะที่ ติดดินก็สัมผัสกับบรรดา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะเวลาเข้ามาหาเนี่ยเนาะเราจะมีความสุขนะรับไหว้ เอฟ ซี ทุกท่านนะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ได้มอบมาลัยนะถ่ายรูปเต็มนะ เป็นกิจวัตรประจำวันของน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับขนาด แม้แต่ว่าอยู่ที่บ้านเนาะก็ยังมีบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่ได้ไปหานะให้ให้ตังค์เนาะให้มาลัย ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนาะ พอลงจากรถตู้ปุ๊บ บรรดา เอฟ ซี เต็มนะน้องก็ต้องไปถ่ายรูป ไปยืนทักทายนะไปรับมาลัย เซ็นเนาะมีพฤติกรรมใหม่นะบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนี่ จะยื่นแบงค์ให้น้องเซ็นนะเออมันก็แปลกเนาะ เวลาที่น้องแสดงอยู่ที่หน้าเวทีเหมือนกันเวลาเต้ยเต้ยลาเสร็จแล้วน้องก็ยังไม่ยอมลงนะน้องก็ยังคอย support ดูแล เอฟ ซี ที่ด้านหน้าเวทีเนาะถ่ายรูปกับบรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายนี่แหละมันเป็น มุมมองหนึ่งที่ทำให้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนี่ได้รักน้องนะเพราะว่าน้องเป็นกันเองน้องใส่ใจ แล้วก็ แคร์ความรู้สึกของบรรดา เอฟ ซี ที่เฝ้าดูนางทั้งคืนอ่ะนะก่อนจะกลับก็ถ่ายรูปร่วมกัน เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ แล้วผมก็แปลกใจนะมีช่องของผมนะ่ะมี เอฟ ซี ต่างๆในคอมเมนต์เข้ามา ว่าเขาท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วเขาประสบความสำเร็จอ่ะ เออผมก็งงผมก็แปลกนะมันก็ อันนี้มันเป็นความเชื่อของของ เอฟ ซี นะแต่ผมก็เห็นหลายคนแล้วนะ ที่ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอ่ะไม่รู้ยังไงเขาก็ประสบความสำเร็จเขาขอแม้แต่ คนที่ขายที่ดินอ่ะ ประกาศขายตั้งนานไม่เคยได้ขายพอท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเอ๊ะมันบังเอิญขายได้เฉยเลยอ่ะไม่ถึงสามวัน มันก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับ มีหลายสิบท่านแล้วนะไม่ใช่เฉพาะคนที่ขายที่ดินนะบางคนเขาก็ขออย่างอื่นเขาก็ประสบความสำเร็จของเขา ผมเห็นหลายหลายท่านเลยนะครับนะน่าจะเกินสิบคนที่ผมเห็นนะที่เขาบอกว่าเขาท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเขาก็ประสบความสำเร็จ มีครั้งหนึ่งที่ แม่ เอฟ ซี ท่านนั้นนะมาจากจังหวัดอะไรเนาะที่ผมจำไม่ได้รู้รู้สึกว่าจะไปแสดงที่สมุทรปราการหรือเปล่า ให้มาลัยน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแสนบาทเลยอ่ะไม่ใช่น้อยๆนะเขาก็บอกว่าเขาก็ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอ่ะ ได้ขายที่ดินเฉยเลยไม่ถึงสามวัน ซึ่งเขาประกาศขายที่ดินน่ะนานหลายปีแล้วไม่ได้ขายเออมันก็แปลกนะ แล้วก็วันก่อนก็เหมือนกันแล้วมีพ่อ เอฟ ซี ท่านหนึ่งไปที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เอาเงินไปมอบให้บอกว่าขายที่ดินได้ ก็เพราะว่าท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนี่แหละ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมันน่าแปลกใจนะอันนี้ต้องโปรดพิจารณาญาณในการรับชมรับฟังนะครับอันนี้มันไม่ใช่อันนี้ผมไม่ได้เป็นการชักชวนให้ท่านเชื่อนะแต่ที่ผมเห็นนะ นะบรรดา เอฟ ซี ต่างๆในคอมเมนต์เข้ามาช่องผมมากเลยนะครับ บอกว่าท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอ่ะแล้วก็ขอแล้วก็ประสบความสำเร็จจริง แล้วก็มี เอฟ ซี คุณยายท่านหนึ่งก็เหมือนกันนะคอมเมนต์เข้ามาในช่องของผมแล้วก็บอกให้ผมให้ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเออ เออมันก็เป็นสิ่งที่ที่แปลกที่เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งนะ ตอนนั้นหลวงปู่เนาะได้ทักอุ๋งอิ๋งว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นนางฟ้าน้อยลงกลับชาติมาเกิดใช่ไหมเป็นเจ้านางน้อยแห่งเมืองขุขันธ์นะหลวงปู่ท่านได้ทักมาแบบนี้นะมันก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจนะ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยนะครับ เวลาน้องไปแสดงอ่ะ เนาะคนเยอะมากๆเลย อย่างไปงานมงคลก็เหมือนกันเนาะ ไปวางศิลาฤกษ์ที่สำนักสงฆ์ก็คนก็เยอะนะครับ แล้วก็ไปที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะที่ไปร้องเพลงแก้บนอ่ะโอ้โหคนคนไม่รู้กี่หมื่นคนอ่ะร้อนก็ร้อนยืนรอกันเต็มนะ หลายแห่งเลยอ่ะ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรา เหนือความคาดหมายอ่ะเนาะมันมีสิ่งแปลกๆเข้ามาน้องอุ๋งอิ๋งเยอะมากเลยอ่ะ เอฟ ซี รัก เอฟ ซี ชื่นชมนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ว่า เอฟ ซี บางท่านนี่ ขอได้จับมือน้องอุ๋งอิ๋งนี่เขาบอกเขามีโชคบางคนก็เอามือน้องอุ๋งอิ๋งนะไปจับหัวแต่น้องไม่ให้จับหัวนะ แต่น้องให้จับมือของน้องแล้วก็ เอฟ ซี ท่านนั้นเอาไปแตะมือแตะมือจับมือน้องเสร็จก็ไปแตะหัวตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าเขา เขามั่นใจเขาเขาบอกอย่างนี้นะอันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้มันเป็นความเชื่อของเขาเนาะเออมันก็เป็นสิ่งที่แปลกนะเดี๋ยวนี้เริ่มมีวัฒนธรรมใหม่แล้วเริ่มให้ เอาแบงค์เนี่ยให้น้องอุ๋งอิ๋งเซ็นให้นะแล้วก็เก็บไว้เออนี่เขาบอกว่าเขาเป็นมงคลของเขาเนาะมันเป็นความเชื่อความศรัทธา อันนี้เราก็มีไม่รู้เนาะ แล้วก็ที่มีกระแสบอกว่าคัดค้าน การลงคะแนนโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ อันนี้เราก็ไม่ไม่ขอพูดอะไรมากเนาะเราให้ภาพบรรยาย เอาก็แล้วกันเนาะ คิดว่า เราสร้างกระแสหรือว่าเราอวยน้องอุ๋งอิ๋ง อันนี้เราไม่ได้อวยนะครับ ไม่ว่าแต่ละแห่งที่น้องอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงอะ บรรดา เอฟ ซี ล้อมหน้าล้อมหลังก็คิดดูก็แล้วกันอันนี้มันเป็นกระแสอย่างแท้จริงนะกระแสที่ว่า เอฟ ซี เข้ามาหาเองนะไม่ใช่ว่าเหล่าบรรดายูทูบเบอร์นี่อวยน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมานะไม่ใช่นะครับมันเป็นกระแสของน้องเองที่บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยได้เข้ามาหานะครับ สังเกตได้เลย เอฟ ซี ทุกท่านเคยเห็นไหมเคยเห็นหมอลำท่านไหนบ้างไหมที่ว่าพอไปทำการแสดงแล้วลงลงจากรถมานี่จะมีบรรดา เอฟ ซี ห้อมล้อมขอถ่ายรูปให้มาอะไรอย่างนี้ท่านเคยเห็นไหมครับ เนี่ยผมเพิ่งมาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละครับมันเป็นปาฏิหาริย์เล็กๆทำให้ฉงนใจว่าเอ๊ะน้องเป็นใครกันแน่เนี่ยแหละครับ มันมีสิ่งแปลกๆหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะครับ มันเป็นไปได้ยังไงเนาะน้องก็ไม่ได้ไปอ้อนวอนอะไรนะแต่มีคนเข้าไปหาน้องแล้วก็เขาก็เชื่อถือของเขาเองนะเขานับถือเขาเขา มั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำนั้น ทำให้เขาสมหวังอ่ะเขาจึงไปท่องชื่อน้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ จริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านคิดว่ายังไงครับ